แล้วจะอ้างฐานทางกฎหมายใด กับวัตถุประสงค์ในการอนุมัติเงินเดือน การจ่ายค่าตอบแทน การจ่ายค่าจ้าง รวมทั้งผลประโยชน์ที่เป็น สวัสดิการหรือว่าสิทธิประโยชน์อื่นใดของบุคลากรของเราครับ สังเกตดูจากหลาย ๆ องค์กรที่ทำการวิเคราะห์แล้วก็กำหนดฐานการประมวลผลข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็จะเจออยู่สัก 2 ฐานดังต่อไปนี้แหละครับ ฐานแรกก็คือฐานการปฏิบัติตามสัญญา อันนี้ก็จะสามารถใช้ฐานการประมวลผลข้อมูลที่ชื่อว่าฐานการปฏิบัติตามสัญญานะครับสำหรับการ จ่ายเงินเดือนรวมทั้งสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆ ตามข้อตกลงที่ระบุไว้ในสัญญาได้นะฮะ เพราะโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย สัญญาก็จะเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับการจ้างงานของคนสองฝ่ายถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อผู้สมัครงานผ่านขั้นตอนการสัมภาษณ์งานและเข้าสู่กระบวนการอนุมัติเงินเดือนและผลประโยชน์สิทธิประโยชน์ค่าตอบแทนอื่นๆใดก็แล้วแต่ ก่อนที่เขาทำสัญญาจ้างเนี่ย เราก็สามารถที่จะอ้างสัญญานะครับอีกเปลาะหนึ่งนะครับเพื่อดำเนินการต่อไป ส่วนเวลาการเข้าทำสัญญาจ้างแล้วเนี่ยก็จะเป็นการอ้างฐานสัญญา อีกส่วนหนึ่งได้สำหรับการทำนิติกรรมที่เป็นสัญญาจ้างกับตัวผู้สมัครงานที่เราคัดเลือกเข้ามาเป็นบุคลากรขององค์กรนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็สามารถใช้ สัญญาเป็นฐานอ้างอิงตามกฎหมายได้ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือฐานประโยชน์อันชอบธรรมหรือว่า legitimate interest นะครับ ในกรณีนี้ก็จะใช้ สำหรับการประมวลผลข้อมูลของผู้สมัครงานนะที่เป็นการจำเป็น ขององค์กรแหละ ก็ผู้สมัครงานก็ได้ประโยชน์แหละนะครับ และ เอามาใช้เพื่อประกอบในการพิจารณาอนุมัติเงินเดือนและผลประโยชน์สำหรับ ตัวผู้สมัครงานที่จะได้รับการว่าจ้างเข้ามาเป็นบุคลากรองค์กรนะครับ ดังนั้นในวัตถุประสงค์ของการอนุมัติเงินเดือนและผลประโยชน์สิทธิประโยชน์ค่าตอบแทนอื่นใดก็แล้วแต่ ของบุคลากรในองค์กรของเราเนี่ยเราใช้2ฐานประกอบกันได้ คือฐานสัญญาแล้วก็ประโยชน์อันชอบธรรมนั่นเองครับ แล้วจะอ้างฐานทางกฎหมายใด กับวัตถุประสงค์ในการอนุมัติเงินเดือน การจ่ายค่าตอบแทน การจ่ายค่าจ้าง รวมทั้งผลประโยชน์ที่เป็น สวัสดิการหรือว่าสิทธิประโยชน์อื่นใดของบุคลากรของเราครับ สังเกตดูจากหลาย ๆ องค์กรที่ทำการวิเคราะห์แล้วก็กำหนดฐานการประมวลผลข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็จะเจออยู่สัก 2 ฐานดังต่อไปนี้แหละครับ ฐานแรกก็คือฐานการปฏิบัติตามสัญญา อันนี้ก็จะสามารถใช้ฐานการประมวลผลข้อมูลที่ชื่อว่าฐานการปฏิบัติตามสัญญานะครับสำหรับการ จ่ายเงินเดือนรวมทั้งสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆตามข้อตกลงที่ระบุไว้ในสัญญาได้นะฮะ เพราะโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย สัญญาก็จะเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับการจ้างงานของคนสองฝ่ายถูกต้องไหมครับดังนั้นเนี่ย เมื่อผู้สมัครงานผ่านขั้นตอนการสัมภาษณ์งานและเข้าสู่กระบวนการอนุมัติเงินเดือนและผลประโยชน์สิทธิประโยชน์ค่าตอบแทนอื่นๆใดก็แล้วแต่ ก่อนที่เขาทำสัญญาจ้างเนี่ย เราก็สามารถที่จะอ้างสัญญานะครับอีกเปลาะหนึ่งนะครับเพื่อดำเนินการต่อไปส่วนเวลาการเข้าทำสัญญาจ้างแล้วเนี่ยก็จะเป็นการอ้างฐานสัญญา อีกส่วนหนึ่งได้สำหรับการทำนิติกรรมที่เป็นสัญญาจ้างกับตัวผู้สมัครงานที่เราคัดเลือกเข้ามาเป็นบุคลากรขององค์กรนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็สามารถใช้ สัญญาเป็นฐานอ้างอิงตามกฎหมายได้และอีกเรื่องหนึ่งก็คือฐานประโยชน์อันชอบธรรมหรือว่า legitimate interest นะครับในกรณีนี้ก็จะใช้สำหรับการประมวลผลข้อมูลของผู้สมัครงานนะที่เป็นการจำเป็น ขององค์กรแหละก็ผู้สมัครงานก็ได้ประโยชน์แหละนะครับ และ เอามาใช้เพื่อประกอบในการพิจารณาอนุมัติเงินเดือนและผลประโยชน์สำหรับ ตัวผู้สมัครงานที่จะได้รับการว่าจ้างเข้ามาเป็นบุคลากรองค์กรนะครับดังนั้นในวัตถุประสงค์ของการอนุมัติเงินเดือนและผลประโยชน์สิทธิประโยชน์ค่าตอบแทนอื่นใดก็แล้วแต่ ของบุคลากรในองค์กรของเราเนี่ยเราใช้2ฐานประกอบกันได้คือฐานสัญญาแล้วก็ประโยชน์อันชอบธรรมนั่นเองครับ